กรีซสิครับกรีซโน <laughs> ขอหัวเราะหน่อยนะฮะคลิปนี้ขอหัวเราะดังๆนะฮะขอหัวเราะแบบพระเอกลิเก <laughs> ขอหัวเราะแบบคนหล่อ <laughs> เออหัวเราะเป็นแบบว่าพระเอกลิเกคนหล่อเมื่อไหร่ผมจะได้เป็นนายกสักที <laughs> หัวเราะดังๆฮะหัวเราะหัวเราะพร้อมกันทั้งประเทศครับ <laughs> นะฮะ ก็วันนี้วันจันทร์นะครับ ก็ไม่รู้จะไปยื่นตอนไหนนะกกต.ก็จะไปยื่นเรื่องคดีหุ้นสื่อ ไอทีวีเนี่ยส่งต่อศาลรัฐธรรมนูญ เนี่ยถ้ายื่นปั๊บก็ศาลก็รับลูกสักนะ วันหนึ่งนะครับวันหนึ่งก็วันจันทร์วันอังคาร หรือไม่ก็วันพุธนั่นแหละ ก่อนวันที่สิบสามนั่นแหละ นะ ก็ไม่น่าจะเกินนี้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปโหวตกันแล้ว เดี๋ยวมันจะไปส่งผลเสียหายต่อประเทศชาติ นะครับเขาก็ต้องทำ ยื่นให้มีเวลาศาลรัฐธรรมนูญสักวันสองวันในการสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ นะยื่นปั๊บอ่ะอ่านเอกสารดูอ่ะอ่ะเป็นอย่างนี้เป็นนี้มีมูลมีเหตุ นะครับศาลก็อ๋อ หยุดปฏิบัติหน้าหยุดปฏิบัติหน้าที่ก่อนนะจ๊ะพ่อพระเอกพ่อพระเอกพ่อพระเอก <laughs> นะ พอหยุดปฏิบัติหน้าที่ก็โหวตไม่ได้ นะครับก็เกิดอุบัติเหตุทางการเมืองอย่างที่ไอ้วิโรจน์บอก ยังไม่ทันได้โหวตหรอกครับ ยังไม่ทันได้เข้าสภาหรอกครับ นะ เออ เข้าไปก็ตามอีหลอบเดิมนะครับเข้าไปสภาปุ๊บพอพอเขาศาลสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ก็ขอเชิญออก ให้พิธาเชิญออกก็ชูสามนิ้วแล้วก็แล้วก็ตบมือกันเหมือนตอนฉากเดียวกันเป๊ะกับไอ้ธนาธรนะครับ ฉากเดียวกันเป๊ะเลยธนาธรก็โค้งเคารพ พิธาเดี๋ยวก็ลำเป็นพระเอกลิเก <laughs> เดี๋ยวก็เดินลำออกมาผมไม่มีปัญหานี่ผมไม่มีปัญหาอยู่แล้วผมพร้อมชี้แจงอยู่แล้ว นะฮะ แหม พระเอกลิเกแหมนะโอ้ย มันจะไปเป็นนายกได้ยังไงนะครับนะคนแบบนี้ เออ ด้อมส้มก็เตรียมกรีดเตรียมกรีดอ้าต้องได้นายกพิธาเนี่ย ยังไม่รู้เรื่องรู้ราวอีก อืม ทำใจนะทำใจวันนี้ก็ด้อมส้มก็ทำใจซะนะครับศาลก็สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่นะฮะ อืม กรีดซะกรีดมันออกมาเวลาเห็นคนทำผิดมันร้อนรนนะกรีดมันออกมา ก็เดี๋ยวคงจะได้เห็นวาทกรรมอะไรต่างๆออกมาอีกเยอะแยะ นะครับบอกมือที่มองไม่เห็นอำนาจนอกรัฐธรรมนูญอะไรอย่างเงี้ย นะมีการแทรกแซงนะครับเขาไม่อยากให้พิธาเป็นนายกเนี่ย นะคำพูด นะครับวาทกรรมนะ พาดพิงนะเบื้องสูงหมดอะนะครับ เดี๋ยวก็บอกว่าโอ้ยเขาหมั่นไส้ตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้าไปอีกว่างั้น เออสร้างวาทกรรมแบบเขาต้องการแช่แข็งประเทศไทยกลุ่มอำนาจเก่าอย่างเงี้ย นะ คำมันแต่ละคำนะครับ ไม่มี ไม่ไม่เคยโทษตัวเองอะโทษแต่ชาวบ้านชาวเมืองเขาอะนะ อำนาจเก่าไหนวะพ่อพิธาอำนาจเก่า <laughs> โอนหุ้นให้ลูกแล้วลูกก็ไม่ขาย นะนั่นแหละอำนาจเก่าพ่อพิธานั่นแหละอำนาจเก่ามือที่มองไม่เห็นก็พ่อพิธานั่นแหละมือผีนั่นแหละนะ
มีปุ่มกด thank you แล้วนะครับ อย่าลืมถ้าคุณชอบคลิปของมอเตอร์ไซค์อินดี้ กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะโอนตรงก็ สแกนที่ คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ